สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตรงเอ่ออะไรนะหน้าแม่บุญโฮมสะพานขาวศรีสะเกษนะครับนี่ สะพานขาวศรีสะเกษ มาเจอรถหนังนะครับธนพลภาพยนตร์นะครับนี่ครับรถหนังกลางแปลงนะครับก็เลยเอ๊ะจอดดูหน่อยว่ารถพี่เขาเสียหรือว่า หรือว่าเขาทำอะไรนะครับเนี่ยรถหนังธนพลภาพยนตร์ เป็นหนังจากอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับเตรียม เอ่อ จอเตรียมเครื่องเสียงไปฉายไม่รู้ว่าจะไปฉายที่ไหนเดี๋ยวไปถามกันก่อนนะครับ จอดตรงสะพานขาวเลยเนี่ยผมก็เลยเอ๊ะมาแวะทักทักทายขับรถออกมาในเมืองพอดีนี่สวัสดีครับโอ้พี่ธนพล
ครับผม ครับผม
จาก
จากศรีรัตนะครับจะไปราศีครับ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 
ศรีรัตนะผมเคยเจอพี่ที่บ้านนาโนน นาโนนที่ไปออกมหกรรมหนังกลางแปลงปีที่แล้ว
ครับครับ
โอ้
จะไปราศี
ไปราศีไปฉายนะครับ
ไปน้องปูงานทำบุญ
ทำบุญ
ทำบุญอุทิศครับ
อุทิศบ้านไหนครับพี่
บ้านน้องปูงครับ
บ้านหนองปุง
ปะอุง
ปะอง
ตำบลหวานคำ
ตำบลหวานคำ
ครับ
อำเภอราศีสไลย ฉายไปไหนครับ
วันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
งานศพเนาะ
ครับ
งานชาปนกิจโอ้มาเจอพี่เจ้าของหนังนี่จะไป
ครับจะไปโน่น
กำลังจะไปเลย
กำลังจะไป
เดินทางแล้วใช่ไหมครับนี่
ครับครับเดินทาง
อ๋อนี่นะครับรถหนัง
อะไรธุระก็เลยออกไปโน่น
จอกี่เมตรครับวันนี้
สิบเมตรครับสิบเมตร
มีการมีงานก็ติดต่อไปผมรับแวะทักทายหนังกลางแปลงเป็นชมรมของหนังกลางแปลงศรีสะเกษอ๋อครับเบอร์โทรครับ
ครับผมครับ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
หนึ่งหกสามสาม
หนึ่งหกสามสามเพจก็มี
ครับเพจนี้
เป็นชื่อชื่อนี้เลยใช่ไหม
ธนพล ธนพลราเชนภาพยนตร์ครับเฟซบุ๊กครับพลศิลัครับผม
อำเภอ อำเภอศรีรัตนะ ก็ติดต่อมาได้ทางแชทหรือว่าทางเบอร์โทรที่พี่บอก
ครับ ครับ
อ่ะผมก็แนะนำหนังศรีสะเกษเนาะเป็นหนังหน่วยหน่วยเล็กแต่ว่าใหญ่สุดเท่าไหร่ครับพี่จอ
หน่วยเลข สิบเมตรสิบเมตรครับแล้วว่าจะปรับปรุงขึ้นสิบสองแล้วต่อไป
สิบ พัฒนาไปเรื่อยๆทำมากี่ปีแล้วครับนี่
พัฒนาไป ประมาณก่อนโควิดประมาณสองสามปีแล้วมั้ง
นี่เป็นหนังดีดีใจดีใจที่เห็นหนังกลางแปลงของจังหวัดเรายังยังโลดแล่นหลายหลายหลายกลุ่มหลายบริการ
ครับครับ ครับยังมีเยอะอยู่
ก็ช่วยกันดึงกันได้มีการมีงานติดทางนี้ติดก็ทางนี้ก็จะมาช่วยฉาย
ครับผม
สิบเมตรเจอกันได้ที่พรุ่งนี้นะครับที่ราศีสไลด์ขอบคุณครับพี่เดินทางปลอดภัยครับครับ
ครับพรุ่งนี้ครับ ครับ
ถ้าก็ถือว่าแวะทักทายนะครับนี่ครับติดต่อติดต่องานกันได้นะครับ เบอร์โทรนะครับก็มีนี่นะครับโอ้ยสิบเมตรธนพล นะครับ อ่าไปตั้งแต่วันนี้เลยนะครับดีครับ เดินทางปลอดภัยครับกำลังจะเดินทางนะครับ อ่าเวลาไปฉายหนังพี่ไปด้วยหรือเปล่าครับ ไม่ได้ไป นั่งคุมเงินเก็บเงินอย่างเดียว <laughs> มีความสุขไหมครับกับอาชีพนี้ มีความสุขเนาะทีแรกพี่เขาทำหนังเลยหรือว่าทำเครื่องเสียงก่อน เครื่องเสียงแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นหนัง อ๋องานเยอะไหมครับปีที่ผ่านมาต้นก่อนเข้าพรรษา พอมีเนาะในเขตบ้านหรือว่าอำเภออื่นก็มี เขตศรีรัตนะเนาะโอเคครับพี่อ่าแวะทักทายเห็นหนังรถหนังไม่ได้ผมเหมือนเป็นเด็กนะก็วิ่งวิ่งถามไถ่ว่าไปฉายที่ไหนนะครับโอเคนะครับ ธนพลภาพยนตร์นะครับคนศรีสะเกษอีกหนึ่งหน่วยนะครับ นะครับนี่ครับสะพานขาวแล้วก็แวะทักทาย พี่น้องหนังกลางแปลงนะครับตรงข้ามสำนักงานแม่บุญโฮมนะครับหมอลำเก่าแก่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่าทาง ถนนสองสองหกนะครับเจอรถหนังนะครับ อ่าผมก็ ดีใจได้เจอรถหนังอีกคลิปหนึ่งนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับก็ขอให้รถหนังเดินทางปลอดภัยนะครับไปฉายที่ราศีสไลด์นะครับ กลับแล้วครับผมขอบคุณครับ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 พี่ครับไปทักทายกัน
เจอกันใหม่เจอกัน
ครับผมครับผม